สวัสดีเพื่อนสมาชิกร้านณรารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจร มีสินค้าทุกอย่างที่บ้านนกต้องการนะครับ วันนี้พามาชมอีกหนึ่งความสะดวกสำหรับท่านที่มีบ้านนกนะครับแล้วก็ ต้องการที่จะใช้ timer คุณภาพดีๆโดยที่ท่านไม่ต้องไปประกอบเอง นะครับทางร้านก็มีบริการประกอบให้แบบครบวงจรนะครับซึ่งแบบ โฟร์ in วัน ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของทางร้านเลย นะครับในหนึ่งแผงเราจะมี timer แบบ super timer ชุดนี้ให้สี่ตัวนะครับเราประกอบไปเสร็จสรรพเลยนะครับ timer ชุดนี้นะครับความละเอียดที่สิบห้านาที นะครับมีไฟสำรองให้ทุกตัวนะครับหมายความว่าถ้าไฟดับนาฬิกาตัวนี้ยังคงเดินปกติ นะครับไม่หยุดไปด้วยนะครับเพราะนั้นเวลาไฟกลับมาท่านก็ไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่ทุกๆครั้ง นะครับถือว่าสะดวกมากนะครับมี backup ไฟให้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ต่อพ่วงกับ ปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ ตรงกันเลยนะครับตัวที่หนึ่งปลั๊กที่หนึ่งตัวที่สองปลั๊กที่สองนะครับอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ปลั๊กนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปลั๊กนี้นะครับไล่ไปทั้งหมดสี่ตัว หมายความว่าในหนึ่งตึกนก ท่านไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับท่านยกแผงนี้ถึงก็วางเลย นะครับหลังจากนั้นก็เอาเครื่องเสียงนะครับท่านต้องการให้ตัวไหนที่ท่านต้องการกำหนดหรือตั้งเวลาก็มาใส่ได้เลยนะครับอาจจะเป็นตัวที่หนึ่งเครื่องเสียงนอก นะครับ ตัวที่สองเครื่องเสียงใน ตัวที่สามเป็นเครื่องเสียงในตัวที่สองเอาไว้สลับกับ สลับกันนะครับ แล้วตัวที่สี่ท่านอาจจะไปต่อกับเครื่องพ่นหมอกก็ได้นะครับต่อกับพัดลมระบายอากาศก็ได้ นะฮะอยู่ที่ว่าต้องการใช้กับตัวไหนนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ไปทีเดียวเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับจบเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ยกไปถึงแขวนผนังนะครับแล้วปลั๊กตัวนี้เสียบกับไฟบ้าน หลังจากนั้นก็นำอุปกรณ์ที่ท่านต้องการตั้งเวลามาเสียบกับปลั๊กด้านล่างให้ตรงกับตัวข้างบนนะครับตัวใครตัวมัน นะครับ เนี่ยเครื่องเสียงสามตัวก็ใช้สามตัวแรกเลยเลยนะครับตัวที่เหลือก็อาจจะเป็นเครื่องพ่นหมอกหรือพัดลมระบายอากาศก็อยู่ที่ความต้องการของแต่ละท่านนะครับ สะดวกมากนะครับ เนี่ยประกอบให้เสร็จสรรพมี ไฟ backup ทุกตัว คุ้มค่าเลยนะครับ เพราะบางทีเวลาเราไปต่ออาจจะต่อไม่ถูกสำหรับท่านที่ไม่มีความถนัดด้านทางด้านนี้นะครับพอต่อไม่ถูกปั๊บเนี่ยระบบมันก็ไม่ตัดตามที่เรากำหนดไว้นะครับก็จะมีปัญหาทีหลังได้นะครับแต่ถ้ายกชุดนี้ไปแล้วเนี่ย สบายมากครับเบ็ดเสร็จจบในตัวเดียวแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลย นะครับการตั้งค่าก็ไม่ยากนะครับท่านไปดูคลิปก่อนก่อนหน้านี้ได้ นะครับเราเราก็มีคลิปสอนไว้แล้วว่าการตั้งค่ายังไง นะครับ นี่ก็เป็นสินค้าขายดีอีกหนึ่งรุ่นของทางร้าน นะครับ timer แบบประกอบเสร็จ four in one นะครับ สี่ชุดในหนึ่งบอร์ดในแผงเดียว สนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนก นะครับ ช่องทางตามสะดวกเลยนะครับ เบอร์โทรหรือว่าไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์แอดนะครับ แอดนกหนึ่งสองสาม นะครับ เข้ามาพูดคุยทักทายได้เลยนะครับ ส่งทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ